สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าไปที่ 84 เนาะค่ะ ปู่ขาวให้ 843 แต่ว่าเลขลาวก็ออกไปแล้วเนาะค่ะ 34 ออกไทยอีกเนาะค่ะ 84 ล่าง 48 84 เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 แนวทางจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพรนภารบกวนพี่ๆ แม่ๆ น้องๆ ทุกคนฝากกดติดตามเพจพรนภาพารวยช่องจริงให้แหน่เด้อค่ะ ทางเฟซบุ๊กนะคะ พรนภาก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามบ่ทันได้ครบ 10,000 เนาะค่ะ ก็รบกวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เป็นวันพระนะคะ นนทิยาก็ได้ออกมาไหว้ปู่เป็นสะพานบุญให้ FC นะคะ ที่ขอแนวทางกับปู่ โค้งสุดท้ายปู่ให้ 843 นะคะ เลขลาวออก 34 นะคะ เลขลาววันจันทร์ออก 34 ขอวันจันทร์ออกวันพุธนะคะ ออก 34 แล้วก็เลขไทยออก 48 นะคะ เลขไทยออก 48 สุดยอดอีหลีนะคะ แนวทางของปู่นะคะ FC ก็โอนเงินมาร่วมซื้อให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ ซื้อน้ำ ซื้อพวงมาลัยนะคะ ซื้อของไหว้นะคะ เมื่อวานนี้แม่ค้าหยุดนะคะ ผลไม้หยุดได้นิดเดียวนะคะ ไปซื้อในห้างนะคะ บ่ได้หลายนะคะ ก็ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะ ที่โอนเงินมาร่วมซื้อของไหว้กับให้นนทิยาทาสีองค์ปู่นะคะ ที่เพิ่นจะมาร่วมทาสีองค์ปู่บูรณะใหม่เปลี่ยนผ้าให้ปู่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่ทันได้หลายนะคะ คนประมาณ 10 กว่าคนนะคะ นนทิยาขออนุญาตบ่อ่านรายชื่อเด้อค่ะ เพราะว่าหลายคนเกินไปจะเป็นการเรี่ยไรนะคะ คนละ 100 200 ก็มีแต่พี่หน่อยนะคะ พี่หน่อยทำบุญนำ 1,000 ให้บูรณะทาสีให้ปู่ใหม่นะคะ ขอโมทนาบุญกับ FC ขอให้ FC อยู่สุขีกินดีอยู่อร่อย มีโชคมีลาภ อายุน้อยๆ ให้คนละ 120 ปีนะคะ รวมทั้ง FC ที่เห็นคลิปนี้นะคะ มื้อนี้นนทิยามาไหว้ปู่ตั้งใจขอเลขลาวปู่นะคะ เพราะเป็นวันจันทร์เนาะน้องนุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นนทิยาขอเลขลาวกับปู่ ลาวพัฒนาตอน 2 ทุ่มครึ่ง เพื่อเป็นแนวทางให้ FC บางท่านบางคนก็บ่โชคดีนะคะ บางคนก็หมดเงินหลายนะคะ บ่โชคดีก็ขอแนวทางกับปู่ให้ปู่แก้มือใหม่นะคะ แนวทางของปู่ขอวันจันทร์ไปออกวันพุธนะคะ บางคนก็บ่ได้ตาม นนทิยาก็บ่ได้ตามนะคะ เฮาก็มาแก้ตัวใหม่แก้มือใหม่เพื่อจะโชคดีจะได้มีเงินมาร่วมสร้างทำบุญกับปู่นะคะ นนทิยาขอจุดธูปไว้ตรงนี้นะคะ ตัวที่หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเลข 8 ชัดมากๆ นะคะ นะคะ ช่วงที่เราลุ้นตัวที่สองที่สามก็ค่อยไปส่องตามองค์ปู่ไปนำกันนะคะ อาทิตย์นะคะ จะได้ทาสีให้ปู่แล้วก็เปลี่ยนผ้าให้ปู่นะคะ หลายท่านหลายคนก็อยากโชคดี บางคนก็อยู่ไกลนะคะ
เดี๋ยวส่องตามองค์ปู่เด้อค่ะ
นนทิยาขออนุญาตนะคะ บ่ได้อ่านรายชื่อให้ก็อย่าว่านะคะ เพราะว่าหลายคนอีหลีอ่านบ่ได้นะคะ ทีละ 100 200 ทีละ 300 บ่ได้อ่านนะคะ เพราะว่าผู้บอกผู้ได้ตามนี่ก็ซื้อของไหว้นะคะ ซื้อของไหว้ค่ะ ไหว้เต็มที่นี่ก็อยู่ 2,000 นะคะ แต่ละอาทิตย์นะคะ เอารวมมาแล้วทั้งน้ำทั้งของไหว้นะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่ได้ไหว้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าหยุดผลไม้หยุดนะคะ ก็ไปส่องตามองค์ปู่ แนวทางของปู่ขาวนี่สุดยอดอีหลีนะคะ ธูปดอกเดียว 843 นะคะ เลข 34 ออกลาว เลข 48 ออกไทยนะคะ ธูปดอกเดียวไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนนทิยาจะ
ก็ยินดีด้วยกับ FC เนาะค่ะ ที่โชคดีกันเนาะค่ะ พรนภาก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ซื้อแต่ 92 บ่ได้ซื้อ 29 ก็เลยบ่ได้โชคดีนำคือคนอื่น <laughs> ซื้อเลขบ่กลับเนาะค่ะ
เลข 2
ตัวที่สองเป็นเลข 2 เด้อค่ะ
ตัวที่หนึ่งเป็นเลข 8 ตัวที่สองเป็นเลข 2 นะคะ เท่ากับว่าลุ้นตัวที่สามไปนำกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางตำลาวตอนเย็นๆ นะคะ มื้อนี้ตามจันทร์พุธศุกร์นะคะ เพิ่นก็วัดดวงอีหลีพี่น้อง ให้วัน มาขอวันจันทร์ออกวันพุธ ผู้ใดเพิ่นตามเพิ่นก็ได้นะคะ คนที่บ่ตามก็คือบ่ได้ คือนนทิยาเนี่ยค่ะ นนทิยาบ่ได้ตามก็บ่ได้โชคดีนะคะ แนวทางของปู่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ ธูปดอกเดียวสุดยอดอีหลีนะคะ 843 48 ออกไทย 43 ออกลาวนะคะ ขอโมทนาบุญกับเอฟซีเด้อค่ะ ขอให้สุขีมีบุญนะคะ อายุน้อยๆ คนละ 120 ปีนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่โอนเงินมาร่วมสร้างบูรณะทาสีให้ปู่นะคะ แต่ข้าง อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นเลข 4 หรือเปล่าน้องนุ่น
เลข 4 ค่ะ
นะคะ รูปธูปแตกนะคะ ที่เฮาบ่ยอมไปไสนี่ อยากให้เห็นช็อตเด็ดนะคะ โอ้ย ปู่เอ้ย นนทิยาจุดธูปเสี่ยงทายได้ 284 ขอให้เลขลาว 824 นะคะ ขอให้เลขลาวตอนเย็นๆ นี่แตกสามโตเด้อค่ะ ปู่ลาวพัฒนาตอน 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ขอให้เลขแตกสามโตจักงวดเด้อปู่เด้อ เมตตาลูกหลานนะคะ นนทิยาจุดธูปได้ 824 ขอให้แตกสามโตตรงๆ นะคะ เลขลาวพัฒนาตอน 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ขอให้แตกสามตัวนะปู่นะ นะคะ พี่น้อง ธูปแตกแบบผ่าฟืนเลยนะคะ นะคะ ให้เห็นชัดๆ เอาซูมให้ ซูมให้แล้วนะคะ 824 มันบ่น้องนุ่น
แม่นค่ะ
สายตาคนหนุ่มนะคะ
ธูปแตกเนาะค่ะ
824 นะคะ ตัดได้นะคะ 82 84 24 นะคะ
แตกแบบผ่าฟืนเลยนะคะ แต่ว่าแตกทั้งข้าง นี่เนาะค่ะ แตกค่ะ อีหลีเนาะค่ะ
พี่น้อง
นี่เนาะค่ะ ธูปแตกหมดแล้ว แตกข้างข้าง ข้างหลังอะไปแล้ว แต่ว่าเลขข้างหน้ายังยังอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ขาวนะคะ พรนภาจะสรุปให้ FC นะคะ ปู่ขาวให้ 824 เนาะค่ะ คือชุดเน้น พรนภาตัดให้ได้ 82 84 24 เนาะค่ะ ส่วนชุดกันจะเป็น 324 เนาะค่ะ ชุดกัน กันให้ 32 กับ 34 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาขอลาวเนาะค่ะ
ของปู่นะคะ ขอได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจขอลาวให้ FC แก้มือใหม่นะคะ บางคนบ่ถูกเลขนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ
พรนภาขอให้ FC ทุกคนโชคดีกับแนวทางของปู่ขาวนะคะ